โยมเยอะคนนึงบางทีไม่ได้ส่งภาพให้
ยะถาวาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ